มืดแท้วะ ว้าว สวัสดีจ้าพี่น้องมืดอะ เฮ็ดหยังไว้ท่าก็
ตำเคียง ตำเคียงพี่น้อง
ต้องบีไปหาน้องงัว
ว่าสิได้อ้อมน้องงัว สวัสดีค่ะ ว่าสิเรียนเมืองน้องงัวมาอ้อมให้พ่อใหญ่กินตำเคียงไว้เรียบร้อยน้ำก็ต้มไว้ คุณมึง
อันนี้ ในกรณีนี้เป็นหยังคือได้หาซื้อน้องงัวเฮาก็ ต้องขอบพระคุณคุณแม่ ฮักแม่เสี่ยวแม่ที่เพิ่นเมตตาเนาะเพิ่นได้
แม่เซียว อยากให้ตาได้กิน
แม่นฝากเงินมาให้ที่เพิ่นอุปถัมภ์บ่แม่น เอฟ ซี พี่น้องเป็นแม่เป็นแม่ฮัก
บ่แม่น เอฟ ซีกันเด้ เป็น เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง
แม่นเพิ่นได้ฝากเงินมาให้น้องบีได้ไปเปลี่ยนยางรถนำตอนแรกสิเปลี่ยนล้อเดียวเลาบ่ยอม <laughs> เลาก็เลยให้ให้เฮ็ดสี่ล้อเลย
เห็นพ่อกินนั่นเห็นพ่อ เห็นพ่อกินน้องงัวปานว่าบ่กิน น้องงัวน้องควายเพิ่นออกเนาะน้องสาวเลยเอามาส่ง
น้องบีไปเลาะหาบ่มี
บาดนี้น้องสาวอยู่ข้างกันกันน่ะข้างหน้านั่นล่ะ
แม่เงี่ยมเอามาส่งเอาง่ายๆโลด <laughs> อืม
เออเพิ่นเอามาส่งบาดนี้เห็น มันก็ได้หลายอยู่แต่ว่าให้กลืนบ่ลงเลยให้พ่อกินบาดนี้เพิ่น เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยอันนี้ เพิ่นก็เลย
เพิ่น เพิ่นเลยคิดว่าพ่อใหญ่กินบ่อิ่มเอาง่ายๆมันน้อยแนวพี่น้องซังอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อยากให้พ่อกิน
บัดก็ไปหาเลาะมันบ่มี
มันบ่มี
ว่าสิไปเมืองมื้อวานนี่พอได้น้อยก็พาพากันเอารถไปเฮ็ด เปลี่ยนยางรถพี่น้องเพราะว่าเราต้องได้ใช้แล่นใช้เฮ็ดงาน ตอนแรกเราเราก็บ่อยากมันนั้นหลายบ่อยากไปเปลี่ยนหมดดอกแม่เลาว่ามันได้ใช้งานเด้อลูกเปลี่ยนมันหมดเลยว่าซั้นเลาก็เลยได้โอนเงินมาให้น้องบีอยู่หมื่นกว่าบาทเนาะก็สิประมาณนี้
มันได้ใส่งานก็เลยได้เปลี่ยน เบิดทั้งสี่ล้อนี่
แม่น <laughs> เราก็บ่อยากกันแบบจั่งใดล่ะเราก็คิดว่าแต่ว่าน้องบีบ่ค่อยรู้เรื่องรถ
ก็เลยว่ามัน เหลือซ้ำใดก็ไปซื้อมาอ้อมให้พ่อใหญ่กินซะว่าซั่น
แม่น ไปเลาะหาแต่มื้อวานฮอดบ่มีมื้อเช้าน้องบีไปส่งน้องพิมเลยไปเลาะตลาดเช้า
ไป ไปว่ามันสิได้ ไปตำเคียงไว้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลาตำเคียงไว้ท่า
นี่ได้โคกกระว่าเราออกนะ
กับต้มน้ำไว้ท่าน้องบี น้องบีเลยซื้อไก่จ้ออยู่ร้านไก่ย่างห้าดาวมาให้ <laughs> หม้อต้มน้ำตะลิโตนเนาะ โอ้ต้มน้ำท่า ตำเคียงไว้พร้อมเดี๋ยวสิเอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง มันก็ตำเคียงไว้ท่าพู้นน่ะ เอาเข้าตู้เย็น ถ้ายามเรามีเราก็แฮ่งเอา ไปวางได้บ่ต้องได้ตำอีกเราก็เอามาออมเลยน้องบีก็สิพยายามไปเบิ่งเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ทันต่อเพราะว่าเพิ่นเขาออกไปแต่เช้าไปเฮ็ดงานไปขนของขนหยังแต่เช้าพี่น้องไปแล้ว นี่ เห็นบ่เป็นเป็นรอยอยู่อันนั้นเพิ่นเอานั้นมาค้ำมันเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยได้เอารถเข้าไปเฮ็ดอยู่ร้าน เมื่อวานนี่เปลี่ยนยางมันมันเป็นล้อเดียวล่ะแต่เฒ่าแม่เลาให้เปลี่ยนหมดทั้งสี่น้องบีก็เลยได้เปลี่ยน อันนี้บ่ได้ขอบ่ได้หยังเด้พี่น้องอันนี้คือเพิ่นเมตตาแม่ฮัก
โอ้ บ่ได้กินดอก เฒ่าเอ้ย
<laughs> เสียเสียแฮงตำเคียงไว้ลูกหาบ่ได้ติ
ลูกหาบ่ได้
โอ
เว้ลาว่างๆสิไปพุ่นละ
แม่น
ตลาดใหญ่พุ่นละ
น้องบีซื้อไก่จ้อมาไว้ให้ ว่าสิซื้อเป็นไก่ที่ว่าเขาเขาเอิ้นหยังไก่ห้าดาวมันบ่ทันได้สุกเลยซื้อไก่จ้อมา ให้แม่กับ
ป่านนั่นบอกพ่อใหญ่
แบ่งให้ตาพ่อทากินเด้อติ
ตาตา จะพากินข้าวเด้อทากินอ้อมน้อง
โอ้ แง่นอยู่บ่
บ่แย่งหนาหนายังกินเนาะ
แง่นทาบ่ มื้อหน้าเดี๋ยวไปจอมให้มึงซุมื้อ โอ้ยกูอุตส่าห์เตรียมเคียงติ ไม่บ่ได้กิน น้องบีฟ้าวขี่เข้าไปไปถามเพิ่นมันขาดเป็นอาทิตย์แล้วก็เลยอั่นบอกเพิ่นว่ายามยามใดสิมาเดี๋ยวมึงจักสองสามมื้อป้า
แต่ว่าขันขันมันเป็น
สองสามมื้อเพิ่นบอกหั่นดอก
ถ้ามันเป็นวันศุกร์บ่มีถ้าเป็นวันจันทร์มี
มันสิมีแต่วันจันทร์
แต่ว่าอยู่พุ่นอยู่พุ่นมีตลอด
ตลาดวันจันทร์ อยู่ทวัด
มันแห่งไกล
คันไปทวัดก็ไปเอาแหนมเอาไส้กรอกเท่านั้นแหล้วเนาะไปฮอดพุ่น
แม่น
เพราะว่าเราซื้อแหนมมาไว้ถ้ากินมันแฮ่งแซ่บพี่น้อง
มันจังแซ่บ
เบิ่งก่อน เที่ยส่วนลูกน้องมื้อนี้ลูกน้องสิว่างบ่
ถ้าแม่นมันบ่อนไกล ก็สิอั่นซื้อฝากไปให้อั่นกินอยู่ นี่มันไกลโพด ก็เลยฝากไปบ่ได้เทื่อฮอดพุ่นมันก็สิส้มสิขึ้นน้ำเบิด
ข้าม
เทื่อมันสิเสียภาษีว่าซั่นว่า
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปติ <laughs>
ว่าบ่ต้องฝากมาเอาบ่เอาหยังว่าซั่น
แม่น
ตรวจมันต้องตรวจตรวจว่ามันมีตามีหยังบ่ว่าซั่น
อู้ยแล่นนำก้น
แม่น
มีมีมีแต่เลาล่ะเมตตามาพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดมาให้
ทุกทุกเดือน
ก็เราก็ได้แบบพอได้ซื้อแนวอยากแนวกินเหลือเท่าใดก็ไว้ซื้อกับข้าวเด้อลูกว่าซั้นเพิ่นว่า
ทุกเดือนฝากมาให้ คันบ่มีผู้นี้ซอยตา
แม่แม่ยกดูได้ได้กินแล้วนั่น
นี่บ่
เออ ได้กินกาแฟแล้วมื้อนี้
อ่างแม่ได้บาด
<laughs> ได้กินกาแฟแล้วเห็นบ่
ดาเด้อดาเอาโลด
<laughs> เว้าเว้ากันในยามมีค่อยกินเด้อลูกเด้อคันบ่มีก็อดซะก่อนกาแฟน่ะนะ
เอาอย่างกินก็
ป๊าดยาหม่องเป็นตาอุ่นใจแท้ขวดยาหม่อง
บ่แม่นหยังเด้พี่น้องผู้น่ะจะสิว่ากระเป๋าเงินใหญ่เด้อมันบ่แม่นเด้ผู้น่ะ
นั่น ห่อยาเอาไว้ให้หลานแล้วบ่
อือ อันเอาไว้แล้วผู้น่ะ
บ่ มีแต่ห่อยาเด้นั่นบ่แม่นอันอื่นนั่น
นี่ บ่มีหยัง
บ่ได้มีว่าเงินเด้
อันนี้ก็เป็นบัตรประชาชน อืม
นั่นเพิ่นสิบ่เชื่อ
อย่าสิบ่เสียน่ะ
เออ อันขาวๆถุงหยัง
ไหน
ถุงเปิดกระเป๋ามันกันน่ะนั่นนั่นถุงหยังนั่น
นี่บ่ ไหน
ถุง
ไหน
นี่ขาวๆในหั่น
โอ้
ถุงเงินล้านบ่
ถุงเงินล้าน ถุงยา
มีแต่อันเดียว โอ้ยคุณ
บ่อยากบ่อยากอ้างดอกเดียวอัน
ป้าตะอุ่นใจเอามาใส่ฝ่ามือบีมึงกันนะ
เซียวสีดา
บ่อันนั้นแหม
อันนี้กับพระ
อันฝะยาหมองเอามาใส่มือมันกันนะสิใหญ่ปานใดพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่บ่ เบิดละละ
แบ่งกันน้ำตาเด้นี่
ตั้งแต่
อันนี้อันใหม่ที่ตาเอาให้มาเออ
อันใหม่โอ้ที่น้องสาวฝากมาให้อันเนี้ย
แม่นแต่น่ะพินฝากมาตาเลยเอาไว้ให้ขวดหนึ่ง
คนละอันกับตา
มากินข้าวกับตาแล้วลูกเร็ว
ออกมาแล้วบ่
ซื้อไก่จ่อมา
แม่จะออกไปนั่น
สี่ไม้ มาไว้ให้ตา
หน้าหากล้วยก่อน
กับแบ่งให้แม่หน่อยนำ กะลิโตนเนาะเตรียมเคียงไว้น้องบีสิไปตักเคียงออกจากโคกต้มฮอดน้ำต้มฮอดน้ำไว้ โอ้ย ผิดเป่าติปานนั่นดีตรงมาบอกกูซื้อผักติแม่ <laughs> เหยียบซะมั่วน้องบีไปซื้อผักก่อน บ่ปกติมันก็มีซุเช้าแม่นบ่ล่ะบัดนี้มันเป็นจั่งใดคือบ่มี
มื้อนี้มันเป็นอีหยังบ่รู้จักบ่มี
อยู่แถวบ่บ่บ่เคยขาดนะตลาดเช้าหั่นดอก คือว่าเนาะจะคุงงัวควายไผเขาสิออกได้ซุมื้อคือว่าหั่นล่ะ ของคอเด้อผีหลอกเด้อไปทง
ผีหลอกย่านผีหลอกพี่น้องอยู่ทง
<laughs>
ผู้ใดน้อยน้องพิมพ์บ่
โอ้ยแม่ฟ้าวบิดฟ้าวบิดว่าซั่น
ป้าวิป้าวิพี่หลอกพี่หลอก
พากันเข้ามาค่ำๆมื้อคืนสองทุ่มกว่าก็ออกไปอีกไปนำแม่ก็พอ ไปบอกพ่อเขาเจ้าให้ไปเฮ็ดงาน
งาน
กับว่าไปแต่เช้าว่าซั่นบัดนี้แม่ว่าอย่าแล่นนำแม่ไปท้อแม่ไปคราวเดียว ไปเป็นกอขอข้อว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยพิมพ์เอ้ยหั่นดอก มันมืดสองทุ่มกว่าบ้านเฮามันก็เงียบแล้วเนาะ มันเขามัดไว้มันแล่นนำก้นว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องมึงเขาไปแล้วเขาไปแต่เช้า ไปขนของว่าซั่น ออกไปแต่เช้า ป๊าดผุนมันจักรยานเราคือไปจอดไว้ในแท้
ขี่ว่าซั่น
<laughs> ตา
ข้างหน้าจะกินอดเอาได้กินอยู่ดอก
พ่อบ่
จัก
บ่แม่น นี่เพิ่นมาขายของไปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้
บ่แม่นพ่อใหญ่อะ บ่เอาหยังเด้อบ่เอาเด้อบ่
ขอบพระคุณหลายๆเนาะกราบสวัสดีจ้า
พ่อใหญ่อยู่ไหม
อยู่จ้า
มาเอา